เครื่องตีน้ำเฟืองทดแนวตรง และมอเตอร์ทรงพลัง คือนิยามความแรงแบบไฮสปีด เครื่องตีน้ำเติมอากาศ Happy Farm High Speed มอเตอร์ สองจุดห้า แรงม้า หนึ่งจุดแปด กิโลวัตต์ หก ใบพัด เฟืองตรง วัสดุกราไฟต์ไม่ใช้น้ำมันเกียร์ มอเตอร์สแตนเลส ผลพิเศษ เจ็ด ย่านน้ำ ไฮสปีดเติมอากาศ จัดหนัก จัดใหญ่ ไฮสปีดเร็วทันใจ จัดไว จัดจ้าน ไฮสปีดลุยทุกงาน จัดการจัดออก ไฮสปีด non-stop จัดรอบจัดเต็ม เครื่องเติมอากาศ Happy Farm High Speed มีบริการจัดส่งทั่วประเทศ เติบโต เข้มแข็ง เกิดผลดี Happy Farm